สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ เสนอรายการ ธรรมะรับอรุณ
อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ฟังคะ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ก็เปิดรายการในเช้าวันนี้ซึ่งเป็นเช้าวันเสาร์ที่หนึ่งมิถุนายนนะคะเปลี่ยนเดือนใหม่แล้ววันนี้เป็นวันแรมแปดค่ำเดือนหกปีมะเสงค่ะเมื่อพบกันในเช้าวันเสาร์และวันอาทิตย์นั้นก็เป็นที่รู้กันนะคะว่าจะเป็นช่วงของการ สนทนาธรรมะหรือที่เรารู้จักกันว่าก็คือการสากัจฉาซึ่งดิฉันก็จะมาทำหน้าที่แทนท่านผู้ฟังนะคะในการที่จะได้พูดคุยสนทนาธรรมะกับพระอาจารย์ไพบูลย์อภิปุโนซึ่งก็ท่านเป็นพระอาจารย์ของพวกเรานะคะแล้วก็ท่านก็เป็นพระอาจารย์ผู้อำนวยการหลักสูตรปฏิบัติธรรม หลีกเล้นตามพุทธโอษฐ์แบบปิดวาจาของทางวัดป่าดอนหายโศกซึ่งก็ตั้งอยู่ที่ตำบลดอนหายโศกอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนะคะขอนำท่านผู้ฟังมากราบนมัสการพระอาจารย์ไพบูลย์อภิปุโนพระอาจารย์ของเราพร้อมกันเลยนะคะกราบนมัสการเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะ
เชิญพร
สาธุเจ้าค่ะเราพบกันในเช้าวันนี้เป็นเช้า วันที่หนึ่งมิถุนายนนะเจ้าค่ะ
ใช่ใช่ วันนี้อาตมามีคำถามมาถามคุณเตือนใจ
มีอะไรเจ้าค่ะ
สมมุติ สมมุติว่าถ้าอาตมาบอกให้คุณเตือนใจเนี่ยไปไปฆ่าคน นะสมมุติเดินไปข้างนอกเจอคนไหนฆ่าเลย
เจ้าค่ะ
คุณเตือนใจจะทำไหม
ไม่ทำเจ้าค่ะ
ไม่ทำนะเพราะว่าการฆ่าคนมันเป็นสิ่งไม่ดีถูกไหม
เป็นบาปเจ้าค่ะ
เป็นบาปเป็นสิ่งที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นคุณเตือนใจเนี่ยเป็นคนที่มีเขาเรียกว่าความกลัวและความละอายต่อบาป เห็นไหมอะไรที่มันเป็นบาปเป็นสิ่งไม่ดีเนี่ยเราก็เลยอืมไม่ทำอ่ะทำไมเราจะต้องไปฆ่าคน นะทีนี้มันเหมือนกันสมมติเราบอกว่าอ่ะ มีใครสักคนใดคนหนึ่ง นะมาบอกให้เราเอ้าคุณให้มีความขยันสิคุณอย่าขี้เกียจ แต่ทำไมเราไม่สามารถที่จะ หยุดความขี้เกียจนั้นได้อย่างสมมติเราไม่ฆ่าคนเนี่ยเราหยุดได้ เราไม่ไปฆ่ารู้สึกว่าการฆ่าคนเป็นสิ่งที่ไม่ดีมันมันมันแย่มากๆเลยนะถ้าเราจะไปทำถูกไหม
เจ้าค่ะ
แต่แต่พอถึงความขี้เกียจเช่นว่าเฮ้ยถึงเวลาลุกแล้วคุณไม่ยอมลุกขอต่ออีกห้านาทีเอ้าลุกสิ ไม่อยากลุกเฮ้ยทำไมทั้งทั้งที่สองอย่างคุณอาจารย์มันเหมือนกันนะ อย่างเช่นความขี้เกียจที่เราจะนอนต่อไม่อยากลุกขึ้นมานะหรือว่าการที่ เราไหลไปตามอำนาจกิเลสอย่างเงี้ยเช่นอิ่มแล้วก็ยังอยากกินอีกเงี้ยเอาบอกให้หยุดเอ๊ะไม่หยุดแฮะ ทั้งทั้งที่มันเหมือนกับการที่บอกว่าคุณไปฆ่าคน
เจ้าค่ะ
นะมันเป็นที่มันเหมือนกันเนี่ยนี่นี่คืออาตมาหมายถึงว่ามันเป็นอกุศลธรรมเหมือนกัน ใช่ไหมมันมันจะพาเราไปตามเหมือนกัน แต่ทำไมตอนที่เราฆ่าคนเนี่ยเรามองเห็นว่าเฮ้ยมันไม่ดีจริงๆเราไม่ทำหรอก
เจ้าค่ะ
แต่พอกินจุบกินจิบกินเยอะแล้วก็หรือว่า นอนตื่นสายไม่ถึงเวลาแล้วไม่อยากลุกขี้เกียจอยู่นี้ อันตรงเนี้ยเราดันฝืนทำ เราดันทำสิ่งที่เรารู้ว่ามันไม่ดีแต่เราก็ทำไป แต่พอทำไมตอนฆ่าคนเนี่ยเรารู้มันไม่ดีแต่เราไม่ทำได้ คุณเตือนใจว่าว่าไง
โยมขอตอบได้ไหมเจ้าคะ
อ่าได้ได้ได้
เจ้าค่ะโยมคิดว่าเอ่อถ้าพูดถึงเรื่องของการที่ฆ่าคนอย่างนี้เจ้าค่ะ
อืมอืม
มันเหมือนเป็นบาปอันมหันต์มากเลยแล้วก็เป็นแบบบาปที่ยิ่งใหญ่นะคะมันเป็นความผิดทั้งกฎหมายแล้วก็ทางด้านของทางด้านศีลธรรมและก็สิ่งที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงสั่งสอนไว้ด้วยเจ้าค่ะ
ศีลธรรม อ่า ใช่ใช่
แต่ทีนี้ถ้าเรื่องของอย่างเช่นขี้เกียจตื่นสายอยากจะตื่นไม่ตื่นอย่างเงี้ยเจ้าค่ะหรือว่ามีความไหลไปตามกิเลสอย่างสมมติว่าเห็นชุดสวยๆอยากจะซื้อเห็นแหวนอะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ
ขี้เกียจ อ่า อ่าอ่าอ่า อ่า อ่า
ซึ่งอันนี้เนี่ยโยมคิดว่าคนที่คิดแบบนั้นนะเจ้าค่ะอาจจะมองว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เหมือนเป็นข้อบกพร่องเล็กๆน้อยๆแล้วก็มันไม่ได้ไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะเจ้าค่ะอันนี้โยมมองว่าอย่างนั้นนะเจ้าค่ะ
อืม เออ เออ
ไม่ทราบพระอาจารย์ว่าไงเจ้าค่ะ
เอาอย่างสมมติว่าทุกคนที่ฆ่าคนการฆ่าฆ่าสิ่งมีชีวิตโดยเฉพาะยิ่งการฆ่าคนเนี่ยนะ เราเห็นว่ามันเป็นเรื่องไม่ดีมาก
เจ้าค่ะ
นะเพราะว่าอันนี้คือเป็นคุณสมบัติของคนที่มีฮิริโอตตัปปะ นะทีนี้ทำไมสิ่งนั้นเราไม่มองเห็นอย่างสมมติความขี้เกียจหรือว่าความที่ตามใจปากหรือการทำอำนาจตามความอยากเนี่ย มันก็จะพาเราไปต่ำเหมือนกันแต่เราไม่เห็น นะที่ที่เราไม่เห็นเนี่ยเพราะว่าเรายังมีอวิชชามาบังตาเราอยู่ นะคืออย่างสมมติถ้าเราไปถามนักโทษที่เขาแบบพวกโจรอย่างเงี้ย นะเอาแค่ว่าขโมยของเนี่ยเขาคิดได้ทันทีเลยเขาไม่มีความละอายว่าเฮ้ยขโมยของมันก็เหมือนกับคุณไปซื้อของตามร้านสรรพสินค้าแต่คุณไม่จ่ายเงินเขานั่นเองแต่เขาก็จะมีความคิดอย่างนี้เขาไม่มีความละอายในเรื่องของการขโมยอย่างนี้เป็นต้น หรือถ้าเราพูดถึงฆาตกรที่ฆ่าคนอย่างเงี้ย
เจ้าค่ะ
พวกที่รับจ้างฆ่าคนอย่างเงี้ยเขาก็ฆ่าโดยที่แบบไม่ได้คิดอะไรว่าอันนี้เป็นเรื่องร้ายแรงอะไรเหมือนกับตอนที่เราไปกินจุกกินจิบหรือว่าซื้อข้าวของตามที่ใจความตัวเองอยากหรือตอนที่นอนตื่นสายเราก็ไม่รู้สึกว่ามันจะผิดอะไรมากนิดๆหน่อยๆ นะแต่คนที่เขาฆ่าคนได้อย่างเลือดเย็นเนี่ยเขาก็คิดอย่างนี้เหมือนกันในส่วนเรื่องของความฆ่าคน นะทีนี้อาตมาเลยต้องต้องบอกตรงนี้ท่านคุณเตือนใจว่า มันเหมือนกันนะอกุศลธรรมทั้งหมดเนี่ยมันเหมือนกันตรงที่ว่ามันจะพาเราไปต่ำ มันจะพาเราดึงเราลง นะสมมุติว่าถ้าเราขี้เกียจ นะหรือว่าเรา ตื่นสายเราตามอำนาจตามใจปากตามใจลิ้นมันจะพาดึงเราต่ำลงนะเพราะว่าถ้าเราไม่ฝืนดึงเอาไว้มันก็จะค่อยๆดึงเราต่ำลงต่ำลงต่ำลงจนกระทั่งถึงจุดที่เราเห็นว่าการฆ่าคนเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาไป อันนี้เราต้องระวังเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าเนี่ยจึงให้เห็นโทษในภัยแม้เพียงเล็กน้อยว่างั้น เห็นโทษของภัยแม้เพียงเล็กน้อยบางคนจะคิดว่าโอ๊ยเรื่องนี้นิดหน่อยไม่เป็นไรหรอกไม่ได้ นะเพราะไอ้เล็กน้อยหน่อยเนี่ยผิดพลาดไปผิดพลาดไปทำไปเรื่อยๆมันกลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมา ไหนเราเราเคยเห็นคนที่เป็นหนี้นะคุณเตือนใจ
เจ้าค่ะ
นะคนที่เขาเป็นหนี้เนี่ยเขาไม่ได้คือบางคนเนี่ยเป็นหนี้บัตรเครดิต นะทีละไม่กี่พันบาทหรอกแต่ว่าไม่ยอมจ่ายไปเรื่อยๆไปเรื่อยมันทบต้นทบต้นไปเรื่อยเอากลายเป็นหลายหมื่นขึ้นมาเลยกลายเป็นหลายหมื่นขึ้นมาทบต้นทบต้นไปเรื่อยกลายเป็นหลายแสนขึ้นมานะตอนนี้มันจ่ายไม่ไหวละ นะอย่างอย่างอย่างบางคนผ่อนบ้านอย่างเงี้ย
เจ้าค่ะ
ผ่อนไปผ่อนไปอาจจะจ่ายแต่ดอกเบี้ย นะบางทีดอกเบี้ยก็ไม่ได้จ่ายไอ้ดอกเบี้ยที่เหลือกลายเป็นเงินต้นใหม่ขึ้นมาอีก นะมันทบต้นขึ้นไปนี้เป็นอันตราย นะทีนี้เราจึงต้องให้เห็นภัยในโทษแม้เพียงเล็กน้อย นะที่อาตมามาพูดประเด็นนี้คุณเตือนใจเพราะว่า ต้องอธิบายว่ามันเหมือนกัน นะอย่างสมมติว่าเรา ทำอะไรสักอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่นว่าเรา ตั้งความเพียรไว้ในการที่จะ มีความขยันขันแข็ง นะทำการงานอย่าง มีความเด็ดเดี่ยวห้าวหาญอย่างเงี้ย เราทำตรงนี้เพื่อที่จะให้ไม่ได้เพื่อว่าจะหวังความสำเร็จอะไรแต่ว่าไม่ให้อกุศลธรรมเนี่ยมันมีที่เกิดขึ้น นะคือคือบางทีเนี่ยถ้าเราไม่มี ไม่มีกุศลธรรมป้องกันตัวเราไว้เนี่ยอกุศลธรรมมันเกิด นะเราก็จะเห็นเรื่องแบบเล็กๆความผิดเล็กๆน้อยๆเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆยอมให้มันเกิดยอมให้มันเกิดยอมอยู่เรื่อยยอมอยู่เรื่อยมันก็ลุกขึ้นมาลามขึ้นมาไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ แต่อย่างเห็นคนที่เสพยาเสพติดอย่างเงี้ย แต่ใจก็เห็นนะคนที่ติดเหล้านี่ก็จะติดบุหรี่ด้วยและแถมไปยาเสพติดประเภทอื่น นะคนที่ติดยาเสพติดเนี่ยจะไม่ได้ติดประเภทเดียวส่วนใหญ่นะบางคนติดประเภทเดียวก็มี
เจ้าค่ะ
นะทีนี้ถ้าเรายอมตรงนี้ปุ๊บมันจะไหลไปด้านอื่นๆด้วยเหมือนกัน แต่เพราะฉะนั้นจึงจึงต้องเตือนนะว่ามันเป็นประเภทเดียวกันนะ นะลูกน้องกับลูกพี่มันเนี่ยมันเหมือนกัน นะบางคนอาจจะเห็นว่าการฆ่าสัตว์เนี่ยการฆ่าคนเนี่ยเป็นลูกพี่ตัวใหญ่นะความชั่วชนิดที่เป็นลูกพี่ตัวใหญ่ฉันไม่ทำหรอกนะฉันไม่เอามันมาแต่ไอตัวลูกน้อยลูกกระจอกเนี่ยเช่นว่าขี้เกียจ หรือว่าตามใจปากนะไม่ยอมตื่นไอ้พวกนี้เป็นลูกกระจอกยังปล่อยให้มันเข้ามามันก็มากวนใจเหมือนกันคือว่ามันเป็นสกุลเดียวกันมันสายเดียวกันมานะมันก็จะพาตัวลูกพี่มันมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเราจึงต้องคอยระวังไอ้ตัวน้อยพวกนี้ ทีนี้
เจ้าค่ะ
สติของเราบางทีมันไม่ไม่ทัน ในอย่างที่อาตมาเคยพูดอยู่เสมอเหมือนกับเราป้องกันเมืองเนี่ยนะคุณใจ เราเราต้องมีเขาเรียกว่านายทวารป้องกันเมืองทีนี้บางทีเนี่ย
เจ้าค่ะ
มันส่งไส้ศึกมาคือถ้ากองทัพใหญ่มันมาเลยเนี่ยเราเห็นมันชัดเจนละ นะมันมีลูกพี่มันมากองทัพเบิ่มมันมาเราป้องกันได้ทีนี้ไอ้ตัวลูกกระจอกมันมาอย่างเงี้ยมันส่งสายไส้ศึกมาสืบเราดูเราไม่รู้บางทีมันแฝงมากับ พวกสิ่งกุศลธรรมที่เราทำอยู่เป็นปกติอย่างเงี้ย นะถ้าเราไม่รู้เนี่ยมันเข้ามาป่วนเรา อย่างเช่นความขี้เกียจเล็กๆน้อยๆหรือว่าการตามใจปากนะหรือว่าการตามใจอำนาจความอยากพวกนี้ นะบางคน ตัวใหญ่นะความชั่วชนิดใหญ่ๆเราไม่ทำได้ นะความชั่วชนิดน้อยๆเล็กๆน้อยๆเราก็พยายามค่อยๆกำจัดขจัดไป นะตรงนี้พระพุทธเจ้าเคยเปรียบเหมือนกับการที่ เราค่อยๆล้างทำความสะอาดนะคุณใจ อย่างก็พระพุทธเจ้าเปรียบเทียบกับการที่เราเอาทองคำมาแต่ถ้าเราไปดูเหมืองทองคำเวลาเขาทำขุดทองคำตอนนี้ทองคำราคากำลังขึ้นหรือกำลังลงก็ไม่รู้นะมันเปลี่ยนแปลงมากเลยทองคำเนี่ย
เจ้าค่ะ ค่อนข้างจะลงเจ้าค่ะ
เออลงลงขึ้นขึ้นอยู่เนี่ยแหละ ตาม
เจ้าค่ะ
ตามอำนาจความอยากของคนจริงๆตอนนี้คุณใจนะถ้าคนอยากได้มากทองคำราคาก็สูงถ้าคนไม่อยากได้ทองคำราคาก็ตก
เจ้าค่ะ
เนี่ยเป็นตามก็เรียกว่า
ค่ะ
ภาษาอังกฤษเรียก supply and demand ใช่ไหม
เจ้าค่ะ
อ่าประสงค์กับ การอะไรล่ะ
อุปสงค์อุปทาน
อุปสงค์อุปทานอ่า
เจ้าค่ะ
ในของระบบตลาดมันก็เป็นตัวกำหนดราคา ทีนี้ถ้าผมว่าเราเราตามใจมันมากเกินไป นะไอ้ตรงนี้ก็จะโตขึ้นมานะพอไส้ศึกมันเข้ามานิดๆหน่อยๆเนี่ยมันมากวนในเมืองของเรานะมาปั่นป่วนในเมืองของเรานะแล้วพอไส้ศึกมันมามากเข้ามากเข้าเนี่ยแล้วบางทีเรามันวางกับดักเอาไว้ตรงนั้นตรงนี้นะนายทวารเราเผลอเมื่อไหร่ปุ๊บมันเอาทัพใหญ่เข้ามาเราจะซวยเลย นะเพราะฉะนั้น
เจ้าค่ะ
ถ้าเราคอยๆที่จะป้องกันเอาไว้ นะชำระล้างเหมือนล้างทองคำเนี่ยนะถ้าคนเคยดูกระบวนการที่เขาไปขุดเหมืองทองคำเนี่ยนะคุณใจอย่างที่เราว่าเมื่อสักครู่นะเขาจะต้องเอาเอาเขาเรียกว่าบุ้งกี่เขาเรียกว่ารถเครนเนี่ยไปตักทองคำออกมาตักดินออกมานะในดินบริเวณเนี้ยเขาก็ทำการสำรวจมาแล้วนะว่าดินบริเวณนี้มีสายแร่ทองคำอยู่คุณตักออกมาดินออกมาเยอะๆแล้วคุณต้องเอามาล้างนะผ่านกระบวนการล้างนะล้างในขั้นแรกเนี่ยเขาต้องล้างอย่างหยาบๆก่อน
เจ้าค่ะ
นะเอาพวกเศษดินเศษทรายใหญ่ๆทรายหยาบๆนี่ล้างออกไปก่อน นะล้างรอบนึงที่หนึ่งไปแล้ว นะทองมันก็จะปนอยู่ในนี้เราก็ต้องมาล้างรอบที่สองล้างรอบที่สองนี่ก็คือล้างพวกเศษอย่างกลางๆนะเช่น ทรายอย่าง ทรายอย่างยาพวกกรวดพวกอะไรพวกนี้ล้างออกอีก นะล้างออกอีกแล้วนี่ล้างรอบที่สองไอ้ล้างขั้นตอนที่สองนี่ก็ยังล้างอีกหลายรอบ นะพอล้างรอบที่สองเสร็จแล้วต้องมาล้างอย่างละเอียดด้วยล้างพวกสะเก็ดอย่างละเอียดเช่นสะเก็ดกระลำพักนะทรายเรียกว่าก้อนกรวดทรายอย่างละเอียดพวกนี้ล้าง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  นะล้างเพื่อที่จะให้เหลือแต่กองทรายทอง นะพอเหลือแต่กองทรายทองแล้วก็ยังต้องมันยังไม่เข้าเป็นเนื้อเดียวกันเขาต้องเอาไฟมาเป่านะผ่านความร้อนให้มันหลอมเป็นเนื้อเดียวกันเอารสฝาดในทองออกให้หมดนะเศษอะไรที่เป็น พวกตะกั่วพวกดีบุกที่มันปนอยู่ในสินแร่ทองคำนี้ก็เอาออกนะหรือหลอมให้มันเป็นเนื้อเดียวกันซะทำความบริสุทธิ์ให้มันได้ถึง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตามสเปคที่เขาต้องการใช่ไหม ซึ่งกระบวนการที่เราเห็นเนี่ยตั้งแต่ล้างเศษอย่างหยาบนะล้างเศษอย่างกลางล้างเศษอย่างละเอียดนะเป่าความร้อนหลอมให้มันเป็นเนื้อเดียวกันจนถึงได้เป็นทองคำชนิดที่เรียกว่าเป็นทองคำบริสุทธิ์ออกมานะตรงนี้ผ่านกระบวนการ
เจ้าค่ะ
นะที่ที่เปรียบเหมือนกับที่อาตมาถามตั้งแต่ตอนแรกคุณใจนะเศษอย่างหยาบเนี่ยเศษอย่างหยาบเราล้างออกแล้วเช่นการผิดศีลทั้งหลายนะการผิดศีลฆ่าสัตว์นี่เราไม่ทำหรอกมันเป็นสิ่งไม่ดีเรามีความปกติในการไม่ฆ่า
เจ้าค่ะ
นะลักทรัพย์ฉันก็ไม่ได้เป็นคนลักทรัพย์นะ ถือเอาทรัพย์เป็นเจ้าของที่เขาให้แล้วนะเราไม่ทำหรอกขโมยเนี่ย ก็ชื่อว่าเราล้างเศษอย่างหยาบออกได้ละนะทีนี้บางคนยังล้างเศษอย่างเศษอย่างหยาบไม่ออกด้วยซ้ำใช่ไหมเราเห็นอย่างพวกผิดคดีความตามหน้าหนังสือพิมพ์นะฆ่าหันศพนะชิงลักชิงกันนะฟ้องร้องคดีความด่ากันออกหนังสือพิมพ์พวกนี้คือเศษอย่างหยาบเนี่ยมันก็ยังมีอยู่ใช่ไหม ทีนี้ถ้าเราทำเศษอย่างหยาบนี้ให้มันล้างออกไปแล้ว
เจ้าค่ะ
นะคือเราตอนนี้เหมือนจิตเราเนี่ยเราจะให้สู่ความเป็นประภัสสรในคุณใจจิตเดิมของเราเนี่ยมันมีความเป็นประภัสสรอยู่จะทำความเป็นประภัสสรก็เหมือนกับทองคำที่เป็นเนื้อที่มีความอ่อนนุ่มนะอ่อนแต่ว่ามันเหนียวนุ่มของมัน นะแล้วก็มีความแวววาวมีคุณสมบัติของความเป็นทองคำอยู่นะจิตเราก็เหมือนกันในจิตของเราเนี่ย เราฟังธรรมะมาบ้างนะเราเจอผู้คนบ้างถูกเขาด่าถูกเขาว่าบ้างเจอเรื่องดีบ้างเจอเรื่องร้ายบ้างในจิตเราตรงนี้มีความเป็นประภัสสรอยู่ นะเราจะให้จิตของเราเนี่ยถึงความเป็นประภัสสรได้ก็อย่างทองคำนี่แหละนะเราต้องล้างเศษอย่างหยาบออกก่อน นะเราล้างเศษอย่างหยาบออกแล้วเราไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกแล้วนะไม่ให้เศษอย่างหยาบนี้มันมาใส่เราอีกนะโดยการที่ประพฤติสิ่งให้ถูกต้อง นะขั้นตอนต่อมาก็คือประพฤติเรื่องของเศษอย่างกลางให้ให้ถูกต้อง เศษอย่างกลางในที่นี้ก็คือพวก ความพวกวิเขาเรียกว่า นิวรณ์ทั้งห้า นะนิวรณ์ทั้งห้า นิวรณ์คือไอ้บางทีความคิดที่ขี้เกียจขี้คร้าน นะความอยากในกามนะความฟุ้งซ่าน ความเคลือบแคลงสงสัยระแวงพวกนี้นะเป็นนิวรณ์ที่บางทีมันเกิดขึ้นในจิตเนี่ยอันนี้เป็นเหมือนกับ ความกิเลสอย่างกลาง นะถ้าเปรียบเทียบก็คือว่า
เจ้าค่ะ
เครื่องเศร้าหมองอย่างกลางนั่นเองนะที่มันบางทีมากวนใจเรา นะเราก็พยายามล้างออกนะบางทีล้างเนี่ยเวลาเขากระบวนการที่พระเจ้าอธิบายนะตัวใจเขาต้องใส่ไปในรางล้าง นะแล้วก็ล้างแล้วล้างอีกล้างแล้วล้างอีกล้างแล้วล้างอีกล้างจนเศษอย่างกลางเนี่ยมันหมด
เจ้าค่ะ
นะถ้าเราอาจจะเคยเห็น เครื่องล้างเนี่ยเขาจะเป็นตะแกรงตาถี่บ้างตาหยาบบ้างอย่างเงี้ยนะเขาจะล้างต้องล้างเป็นขั้นเป็นตอนไปนะถ้าเอาตะแกรงตาถี่ไปล้างเศษอย่างหยาบๆเนี่ยมันมันจะได้มันจะไม่ได้มันจะไม่มีประสิทธิภาพนะแต่ถ้าเอาตะแกรงหยาบๆมาล้างเศษอย่างละเอียดเนี่ยมันก็จะล้างไม่ได้มันก็จะไม่ถึงความละเอียดของมัน
เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นการปฏิบัติตรงนี้จึงเป็นขั้นเป็นตอน นะก็อย่างอย่างบางทีให้เราดูจิตของเราเอง นะอย่างคุณใจบอกได้เลยว่าเฮ้ยเราไม่ฆ่าคนหรอก เราไม่ขโมยของด้วยแล้วเราก็ไม่ประพฤติผิดในกามเหล้านี่เราอาจจะกินบ้างนิดหน่อยแต่ว่าก็พยายามรักษาศีลห้าอย่างเต็มที่อย่างเงี้ยนะแสดงว่าคุณล้างกิเลสอย่างอย่างหยาบเนี่ยได้ออกไปมากแล้วนะเหลืออันนิดๆหน่อยๆแล้วก็พยายามให้ทำให้มันดีในขณะเดียวกันเรามาล้างเศษอย่างกลาง นะล้างเศษอย่างกลางให้ให้ละเอียดมากยิ่งขึ้นเช่นมีการพัฒนาจิตมีการอบรมจิตในรูปแบบต่างๆใช่ไหมบางคนไปวัดนั่งสมาธิอะไรก็ไปนะบางคนอ่านหนังสือธรรมะบางคนฟังเทศน์ฟังธรรมสวดมนต์อะไรก็ทำ นะเพื่อที่อย่างน้อยให้จิตของเราเนี่ยมีการล้างไอ้เจ้าเศษอย่างกลางออกไปได้ นะทีนี้ เศษอย่างกลางล้างไปแล้วมันยังมีเศษอย่างละเอียดอันนี้จึงต้องต้องบอกท่านผู้ฟังและคุณเตือนใจด้วยว่า เ, เวลาเราปฏิบัติธรรมะไปเนี่ยเนี่ยเพื่อให้เข้าถึงความที่จิตเป็นจิตประภัสสรให้ให้จิตเราเนี่ยมันมันสบายให้จิตเรามีความทุกข์น้อยลง นะเราก็ทำตามกระบวนการนี้ นะแล้วระหว่างที่เราทำไปเนี่ยเศษต่างๆมันก็จะค่อยๆออกไป แต่ที่จะเจอต่อไปเนี่ยก็คือบางทีมันมีความคิด ในทางที่เป็นกามพยาบาทเบียดเบียนอย่างเงี้ย นะความคิดในทางกามพยาบาทเบียดเบียนเนี่ยมันจะ
เจ้าค่ะ
ต่ำเขาเรียกว่าละเอียดกว่าสิ่งที่เป็นนิวรณ์ นะสิ่งที่เป็นนิวรณ์เนี่ย มันจะกางกั้นไม่ให้จิตของเราเนี่ยเป็นหนึ่งได้แต่ในความเป็นหนึ่งนั้นเนี่ย พอเราเป็นหนึ่งแล้วจิตเป็นหนึ่งแล้วเนี่ยไปเข้าถึงจิตที่เป็นสมาธิแล้วเนี่ยบางทีมันยังอาจจะมีความคิดวับวับแวบแวบไปอยู่ ในความคิดวับวับแวบแวบตรงนั้นก็จะเป็นกิเลสอย่างละเอียดนะหรือเป็นก็เรียกว่าเศษอย่างละเอียดนั่นเองพวกทรายอย่างละเอียดนะหรือว่าพวกสะเก็ดกระลำพักเนี่ยมันก็จะทำให้ บางทีจิตเราเนี่ยมันยังไม่เข้าถึงความเป็นพระสอนอย่างแท้จริง นะ ทีนี้ประเด็นต่อมาก็คือว่า พอเราพอเราอบรมจิตของเราเนี่ยให้มีความละเอียดในระดับที่เรียกว่า ไม่มีคิดความคิดอะไรที่มันเป็นไปในทางอกุศลแล้ว นะมันอาจจะยังมันอาจจะยังไม่เข้ารวมเป็นเนื้อเดียวกัน
เจ้าค่ะ
นะความที่ไม่เข้ารวมเป็นเนื้อเดียวกันเนี่ยก็คือเหมือนได้มีกองทรายทองออกมาอันหนึ่ง นะกองทรายทองอันนี้นะแต่ว่ามันก็เป็นทองที่เป็นเม็ดเม็ดทรายเป็นทรายทองนะคุณเตือนใจเหมือนกับเป็นผงผงอย่างเงี้ย นะมันยังไม่รวมหลอมเป็นเนื้อเดียวกันยังไม่เอามาขึ้นรูปได้นะคือช่างทองเนี่ยเขาต้องการทองที่เป็นเป็นก้อนๆที่มันเหนียวนะสามารถไม่เปราะง่ายนะมีรัศมีแวววาวเพื่อที่เขาจะมาปั้นเป็นพระพุทธรูปบ้างตีเป็นสร้อยคอบ้างนะหรือปั้นเป็นทองแท่งขายบ้างอย่างนี้
เจ้าค่ะ
นะถ้าทองเป็นเม็ดเม็ดร่วนๆเนี่ยเป็นเนื้อเปราะง่ายมีสีสันไม่แวววาวเนี่ยจะยังไม่สามารถใช้ได้ นะถึงแม้ว่าเศษอย่างกลางอย่างหยาบอย่างละเอียดมันจะออกหมดแล้ว นะแต่มันยังไม่เข้าเป็นเนื้อเดียวกัน นะเหมือนกันบางทีบางคนเนี่ย ฟังธรรมะไปรู้สึกว่าจิตใจเราดีขึ้นฮะนะเพราะว่ากระบวนการที่พอเราฟังธรรมะไปแล้วเนี่ยเราชื่อว่าล้างใจของเราละ นะคือเราฟังทางหูใช่ไหมมันผ่านสมองคิดบ้างอะไรบ้างจิตใจเราเข้าไปรับรู้นะพอใจเราเข้าไปรับรู้ตรงนั้นเป็นพุทธพุทโธละนะเป็นผู้รู้ละรู้แล้วปุ๊บเนี่ยคุณล้างใจกันดีนะพอคุณล้างใจคุณเรียบร้อยอย่างกลางเฮ้ยเรารู้สึกว่าฆ่าสัตว์ฆ่าคนไม่ดีเลยฉันไม่ทำหรอกแต่บางทีอาจจะตบยุงบ้างใช่ไหม โอ้ยตบยุงมันก็
เจ้าค่ะ
รู้สึกว่าไม่ดีเอางี้แล้วกันเราเลิกตบยุง นะเราเลิกฆ่ามดด้วย นะแล้วก็เลิกทำฆ่าสัตว์อะไรที่ตัวเล็กๆเราก็ไม่ทำนะเราก็ละเอียดขึ้นมาอีก นะฝึกจิตเข้าไปอาจจะความคิดทางการพยาบาทเบียดเบียนก็ไม่มีนิวรณ์ก็ละได้เอ๊ะแต่ทำไมจิตมันยังบางทีมันยังไม่เข้าที่เข้าทาง นะตรงนี้แหละที่ว่าเหมือนกับกองทรายทองได้มาแล้วทองละแต่ยังไม่เข้ารวมหลอมเป็นเนื้อเดียวกัน
เจ้าค่ะ
นะเพราะฉะนั้นตรงนี้จึงเป็นประเด็นที่เราว่าเราต้องทำให้ชำนาญบางทีเนี่ยมันต้องมีการบำเพ็ญความเพียรนะพระเจ้าพูดถึงการที่ปฏิบัติธุดงควัตรนะข้อปฏิบัติอันบุคคลทำได้ยากเป็นไปเพื่อขูดเกลากิเลสอย่างยิ่งนะมันก็เอาความร้อนเนี่ยใส่เข้าไปนะเราบำเพ็ญตบะนะตบะในที่นี้ที่พระเจ้าสอนก็คือไม่ใช่ว่าตบะในการที่ทำร่างกายให้ลำบากเปล่าๆปลี้ๆแต่เป็นการรูปแบบการทำความเพียรนะคือบางทีเราอยู่ในที่สบายนะอกุศลธรรมมันเกิดนะกุศลธรรมมันมันยังไม่เกิดนะเรามาอยู่ที่ที่ลำบากบางทีกุศลธรรมมันดับไปกุศลธรรมอกุศลธรรมมันดับไปกุศลธรรมมันเกิดขึ้นเออเราไปอยู่ในที่ลำบากลองฝึกจิตฝึกใจเราให้มันเข้มข้นขึ้นไป แต่ทีนี้ พอเราฝึกได้แล้วเนี่ยเราสังเกตอย่างทองคำเนี่ยนะคุณใจ พอเขาหลอมออกมาเป็นทองคำบริสุทธิ์แล้วเนี่ยมันไม่กลับเป็นอย่างเดิมอีก
เจ้าค่ะ
นะมันไม่กลับไปมีเศษต่อให้เขาเอาไปคลุกดินคลุกฝุ่นนะตัวความบริสุทธิ์ของทองคำก็ยังเหมือนเดิม แต่ตรงนี้แหละคือประเด็นที่ว่าพอเราฝึกจิตฝึกใจของเราเนี่ยให้มันเข้าถึงความบริสุทธิ์พุทโธนะให้เข้าถึงความบริสุทธิ์ชนิดที่ว่าไม่มีกิเลสแล้วเนี่ยมันมันเป็นจิตที่อ่อนโยนควรแก่การงานแล้วเนี่ย นะการที่จะกลับไปเป็นอย่างแย่ๆเดิมๆเนี่ยมันก็จะจะเป็นไปไม่ได้ นะเหมือนกับคนที่เป็นพระอรหันต์แล้วเนี่ย นะการที่จะหรืออย่างอโสดาบันก็บอกอ่ะ นะการที่คุณมีคุณธรรมต่างๆของความเป็นพระโสดาบันเนี่ยจะกลับให้เสื่อมลงไปจนถึงเข้าถึงนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยเนี่ยเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้
เจ้าค่ะเจ้าค่ะสาธุเจ้าค่ะอันนี้พระอาจารย์สากัจฉามาใน
อืม
ช่วงต้นของรายการก็ยาวพอสมควรนะเจ้าค่ะโยมพอจะสรุปได้ไหมเจ้าค่ะว่าวันนี้พระอาจารย์ไพบูลย์อภิปุโนได้มาเตือนสติ พวกเราทุกๆคนนะเจ้าค่ะที่เป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์แล้วก็เป็นลูกศิษย์ของวัดป่าดอนหายโศกเป็นลูกศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อดรสะอาดทิโตภาโสแล้วก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าค่ะเพราะว่าเรานำธรรมที่พระองค์ได้ทรงสั่งสอนชี้แนะไว้เนี่ยมาเผยแพร่นะเจ้าค่ะแล้วก็มาบอกต่อดังนั้นสิ่งที่พระอาจารย์บอกในเช้าวันเสาร์ที่หนึ่งมิถุนายนนี้ก็คือการที่แม้แต่กิเลสเล็กๆน้อยๆหรือว่านิวรณ์ที่เข้ามากวนจิตใจเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างไรเนี่ยทุกคนจะต้องไม่ทำคือตั้งจิตมั่นว่าจะต้องไม่ทำในสิ่งนั้นแม้ว่าจะเป็นเพียงเล็กน้อยเป็นสิ่งที่เหมือนเราจะมองข้ามไปอย่างที่พระอาจารย์ยกตัวอย่างนะเจ้าคะความเกลียดค้านการที่กินอาหารมากจนเกินกว่าเหตุไม่ใช่ว่าเพื่อดับเวทนาที่คือความหิวแต่อันนี้เป็นความโลภที่อยากจะทานเยอะอย่างเงี้ยเจ้าค่ะก็ทำให้เป็นโรคเป็นอะไรเยอะแยะ
พระพุทธเจ้าอืม อืมอืม เจริญพร อืมอืม ใช่ อืม อืม อ่า ใช่
นอนสายให้ตื่นแล้วไม่ตื่นนะเจ้าค่ะอันนี้ก็ก็
อืม อืมอืม
เอ่อเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำดังนั้นก็คือเราจะต้องพยายามขูดเกลาต่างๆเหล่านี้ให้ไปจนกระทั่งเป็นเนื้อทองอย่างที่พระอาจารย์ว่านะเจ้าค่ะ
ใช่ใช่ ทีนี้บางทีบางทีจิตของเรามันยังมันยังมันยังฝึกไม่ได้ แต่มันยังฝึกไม่ได้
เจ้าค่ะ
ที่พระพุทธเจ้าให้ทำก็คือให้เห็นภัย ให้เห็นภัยในโทษแม้เพียงเล็กน้อย นะให้เห็นว่าตรงนี้เป็นภัยนะอย่าเห็นว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาคือบางทีเราเห็นว่าต่อยสักสิบนาทีนะ
เจ้าค่ะ
ถ้าคุณเห็นด้วยว่าเออเออดีดีดีไม่ได้เลยนะคุณต้องเห็นว่าอุ้ยอันนี้เป็นอันตรายแต่ว่าคุณยังทำไม่ได้หรือคุณทำได้อีกเรื่องหนึ่งบางทีเราทำไม่ได้
เจ้าค่ะ
วันนี้เรายอมแพ้กับกิเลสคุณควรจะเสียใจว่าคุณแพ้กิเลสแต่ว่าคุณต้องเห็นภัยในตรงนั้นแต่บางทีมันยังทำไม่ได้ โอ้ยวันนี้มันอาหารมันอร่อยมากเลยอยากจะกินอีกสักสิบคำ อืมเราเห็นภัยนะแต่ว่ามันมันห้ามตัวเองไม่ได้อะต้องกินกินไปก่อนแต่ขอนิดนึงคือขอให้คุณเห็นภัยมัน นะถ้าคุณเห็นภัยเห็นโทษมันบ่อยๆนะเห็นภัยเห็นโทษมันบ่อยๆเราจะละมันได้
เจ้าค่ะ
นะคือคืออย่างน้อยไม่เห็นควรเห็นตามไปกับมัน
เจ้าค่ะ
นะเห็นควรเห็นตามไปกับมันนี่คุณชื่อว่าไหลไปตามละนะเป็นพวกเดียวกับมารละจิตใจตรงนั้นจะพาคุณต่ำ
เจ้าค่ะ
จิตใจคนนั้นน่ะจะพาพญามารมันเข้ามาได้ นะทีนี้พอเรารู้แล้วว่าจิตใจตรงนี้ไม่ดีอ่ะเราเห็นโทษแล้วอย่างอย่างอย่างเช่นว่าถ้าปากเรายังควบคุมไม่ได้ถ้ากายเรายังควบคุมไม่ได้อย่างน้อยใจเราให้เห็นโทษในภัยแม้เพียงเล็กน้อยตรงนี้ผู้เจ้าเนี่ย
สาธุเจ้าค่ะเอ่อโยมคิดว่าวันนี้ที่ท่านผู้ฟังทางบ้านได้ตามรับฟังนะเจ้าค่ะหรือว่าท่านผู้ใดก็ตามอาจจะฟังย้อนหลังทางเว็บไซต์ของทางกรมประชาสัมพันธ์ทางวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเนี่ยโยมคิดว่าได้สติแล้วนะเจ้าค่ะว่าพระอาจารย์ได้หยิบยกสิ่งที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงชี้แนะไว้นะเจ้าค่ะก็คิดว่าทุกคนก็คือพระอาจารย์บอกเมื่อสักครู่ก็คืออย่างน้อยให้คิดได้ว่าไม่ควรจะทำนะเจ้าค่ะ
ใช่ใช่
แล้วพยายามต่อไปแม้ว่าครั้งที่หนึ่งอาจจะยังทำไม่ได้ยังขี้เกียจอยู่ลุกไม่ได้
อืมอืม
หรือว่ายังอยากทานอีกนิดอีกหน่อยพรุ่งนี้ค่อยมางดอะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ
อืมอืม อืมอืม
ก็ขอให้อย่างน้อยก็มีจิตสำนึกรู้ว่าเห็นภัยมันไม่ดี
เห็นภัย ใช่ ใช่
อันนี้อย่างน้อยก็เริ่มต้นก้าวที่หนึ่งถูกไหมเจ้าค่ะ
ถูกต้อง
ก็จะมีก้าวก้าวต่อไปทำให้เราเนี่ยทำให้จิตประภัสสรกลายเป็นทองคำบริสุทธิ์ได้ในที่สุดถูกไหมเจ้าค่ะ
ใช่ ตรงตรงนี้คุณธรรมตรงนี้นะเขาเรียกว่าคุณธรรมตอนที่พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ก่อนปรินิพพานคุณใจ
สาธุ
นะพระพุทธเจ้าบอกว่า
เจ้าค่ะ
เอาละสังขารทั้งหลายเป็นของไม่เที่ยงเป็นธรรมดาพวกเธอทั้งหลายจงถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด นะถ้าเราเห็นควรเห็นดีด้วยกับความที่นอนตื่นสายกินจุบกินจิบนะทำตามอำนาจความอยากเป็นความดีความงามคุณประมาทแต่ถ้าคุณเห็นว่าการนอนตื่นสายการกินจุบกินจิบการทำตามอำนาจความอยากเป็นสิ่งที่ไม่ดีอันนั้นคุณไม่ประมาทแต่คุณทำได้หรือไม่ได้อีกเรื่องนึงนะแต่อย่างน้อยให้เห็นว่ามันเป็นสิ่งไม่ดีนะคุณไม่ประมาทแล้วคุณมีหิริแล้วคุณมีโอตตัปปะแล้วแต่มันยังทำไม่ได้นะ
เจ้าค่ะ
มันมันมันก็เป็นขั้นเป็นตอนไปอย่างน้อยต้องมีอีกแปดขั้นตอนอย่างที่เราค่อยๆทำไปมันก็จะค่อยๆดีขึ้นมาอย่างเงี้ย
เจ้าค่ะอันนี้คงจะเป็นกำลังใจให้กับท่านผู้ฟังหลายๆท่านนะเจ้าค่ะรวมทั้งตัวโยมเองด้วยเจ้าค่ะ
อืม
ที่จะอย่างน้อยก็ตั้งต้นนับหนึ่งแล้วก็เริ่มมีจิตสำนึกแล้วเจ้าค่ะว่า สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ไม่ดีเราควรที่จะละไปเรื่อยๆนะเจ้าค่ะ
ใช่
แล้วก็ทำขูดเกลากิเลสของเราให้ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ไป เจ้าค่ะ
เอออย่างอย่างการนับอย่างที่คุณใจใจบอกว่าเริ่มต้นนับหนึ่งจริงๆอันนี้อาตมาว่าเป็นสิ่งที่ดีนะเพราะว่า
เจ้าค่ะ
จริงๆแล้วเวลาเราปฏิบัติธรรมะเนี่ยคุณใจเรานับทีละหนึ่ง นะนับทีละหนึ่งหมายความว่าเอาวันนี้ฉันเห็นโทษในภัยแม้เพียงเล็กน้อยในเรื่องของอะไรในเรื่องของการนอนตื่นสายฉันเห็นละนับหนึ่งพรุ่งนี้เห็นไหมพรุ่งนี้เห็นก็นับอีกหนึ่งนับทีละหนึ่งนับทีละหนึ่งเท่านั้นเองนะเราทำไปทำไปเนี่ยคือบางคน อาจจะคิดว่าโอ๊ยวันนี้ฉันก็แย่แล้วฉันตามหน้าตามตามหน้ากิเลสโอ้ฉันรู้สึกแย่จังเลยนะอันนี้เป็นความท้อแท้ท้อถอยอย่าให้มี นะจึงจึงต้องขอสรุปตรงนี้บอกว่าถ้าบอกว่าเราจิตของเราเนี่ย
เจ้าค่ะ
มีความคิดว่าโอ้ฉันทำตามหน้ากิเลสแล้วแย่จังเลยแล้วคุณมีความท้อแท้ท้อถอยอันนี้มันเป็นสุดโต่งข้างหนึ่งที่มันจะกิเลสมันจะมากินเรานะมันจะกินตรงโมหะ แต่ถ้าเรามีความรู้สึกโกรธตัวเองว่าทำไมฉันถึงเป็นอย่างนี้มันก็กินเราอีกทางมันกินทางโทสะ นะแต่ถ้าเราอยากต้องทำให้ได้มันก็กินเราอีกทางหนึ่งทางทางราคะ
เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นเราไม่เอาสามทางนี้เลย นะเราเราจะต้องเห็นว่าตรงนี้เป็นภัยเป็นภัยแล้วไงชื่อว่าไม่ประมาทแล้ว นะพอเห็นเป็นภัยไม่ประมาทแล้ว นะเราก็นับทีละหนึ่งพรุ่งนี้เราเห็นไหมถ้าวันนี้เราเห็นขอวันนี้อีกเหตุการณ์หนึ่งเราฝืนตัวเองนะถ้าเมื่อไหร่เราทำตามกิเลสปุ๊บ ถือว่าเราอาจจะถ้าเราคิดว่าเราท้อแท้ท้อถอยเราย่อหย่อนแล้วอันนี้คุณลบหนึ่งแต่ถ้าเราไม่คิดว่าไอ้ที่ท้อแท้ไม่เป็นไรนะเราอย่างน้อยเราทำทีละหนึ่งนับทีละหนึ่งวันนี้เห็นเหตุการณ์อื่นเราเห็นเราเห็นอาหารเราห้ามได้เรานับหนึ่งอีกนับทีละหนึ่งนับทีละหนึ่งไป เราก็คือเดินหน้านั่นเอง
เจ้าค่ะอันนี้ที่พระอาจารย์แนะนำมานี่โยมคิดว่า ถ้านำมาฝึกจิตเราอย่างนี้จริงๆเนี่ยคงเป็นกำลังใจนะเจ้าค่ะ
ใช่ใช่
เพราะการที่เราก้าวไปแค่หนึ่งก้าวเนี่ยมันมันรู้สึกว่ามันไม่ยากหรอก
มันง่ายอืม
แต่เจ้าค่ะแต่ถ้าบอกว่าให้คุณเดินไปหนึ่งกิโลอย่างเงี้ยเจ้าค่ะหลายคนอาจจะท้อแท้อย่างที่พระอาจารย์ว่านะเจ้าค่ะ
อืมถ้าถ้าถ้ามี
เจ้าค่ะวันนี้เราเหลือเวลาอยู่ประมาณหนึ่งหนึ่งนาทีกว่าๆเจ้าค่ะพระอาจารย์ได้ฝากเมตตาฝากท้ายเลยเจ้าค่ะนิมนต์เจ้าค่ะ
เดินไป อาตมาก็ต้องบอกงี้นะตามที่พระเจ้าได้เตือนสติไว้ว่าขั้นแรก นะให้เป็นผู้มีศีล นะมีศีลเห็นภัยในโทษแม้เพียงเล็กน้อยสมาทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลายนะสิกขาบทที่พระเจ้าตรัสเอาไว้มีสามอย่างนะคือศีลสิกขาจิตตสิกขาและก็ปัญญาสิกขา นะเราปฏิบัติตามสิกขาสามอย่างอย่างนี้นะเราไปถึงเส้นทางได้นับทีละหนึ่งท่านฟัง นะแล้วก็เหมือนอย่างเขาสร้างถนนเนี่ยเขาทำไปทีละกิโล นะทำไปเรื่อยๆแล้วเขาก็ไปทำจากถนนถึงเชียงใหม่ ถึงจากกรุงเทพถึงเชียงใหม่ได้แต่ทำทีละกิโลนั่นเองเราปฏิบัติไปถึงมรรคผลนิพพานได้เราเดินทีละก้าวนั่นเองเราเห็นภัยในโทษแม้เพียงเล็กน้อยทีละนิดทีละนิดนะไปเรื่อยๆเราจะถึงมรรคผลนิพพานได้
สาธุเจ้าค่ะก็คิดว่าวันนี้ท่านผู้ฟังทางบ้านรวมทั้งตัวตนเองเนี่ยมีกำลังใจขึ้นอีกเยอะเลยนะคะว่าเราจะต้องแล้วก็มีความตั้งมั่นด้วยว่าเราจะต้องขูดเกลากิเลสของเราเองให้ เรียกว่าประภัสสรยิ่งขึ้น
ใช่ใช่
โดยก้าวไปทีละก้าวทีละก้าวขอให้มีกำลังใจไม่ท้อถอยนะเจ้าค่ะ
อืม ใช่
เพื่อว่าจะได้มี ศีลสิกขาปัญญาสิกขาและอีกอันหนึ่งก็คือ
จิตตสิกขา
อะไรนะ เจ้าค่ะจิตสิกขา
จิตจิตตสิกขาอืม
เจ้าค่ะก็เรียกว่าพร้อมถึงพร้อมตรงนั้นเนี่ยก็แน่นอนว่าไม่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 ใช่เหนือความสามารถถ้าหากเราตั้งใจจริงๆในชาตินี้เราอาจจะถึงมรรคผลนิพพานก็ได้ใช่ไหมเจ้าคะ
แน่นอนเลยแน่นอนเลย
สาธุเจ้าค่ะค่ะท่านผู้ฟังคะเวลาในรายการธรรมรับอรุณในเช้าวันนี้จากทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเสียดายจริงๆค่ะหมดเวลาลงแล้วแต่ก็พรุ่งนี้เช้านะคะเราจะกลับมาพบกันใหม่ตอนตีห้าหลังจากเปิดสถานีเหมือนเช่นเคยค่ะจนกว่าจะพบกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้นะคะเช้าวันนี้ขอนำท่านผู้ฟังทางบ้านกราบขอบพระคุณอย่างสูงและก็กราบนมัสการลาพระอาจารย์ไพบูลย์อภิปุโนและพระเดชพระคุณหลวงพ่อดรสะอาดทิโตภโสท่านเจ้าอาวาสวัดป่าดอนหายโศก ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลดอนหายโศกอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนะคะกราบนมัสการและกราบขอบพระคุณเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าขา
เจริญพร
สาธุเจ้าค่ะ
ติดตามรับฟังรายการธรรมะรับอรุณ ได้เป็นประจำทุกวัน ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาถึง ห้านาฬิกาสามสิบนาที ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์